วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และมีบริการเติมเกมในราคาถูก ปลอดภัยแน่นอน เพราะเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสนกว่าคน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับกิจกรรมนี้เนาะก็มาตั้งแต่ช่วงเช้านะทุกคนนะแต่ว่าก็เพิ่งมาอัปเดตกันนะครับก็ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับ
ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยพี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขออะไรมากขอแค่คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ทำการนะครับรีวิวนะครับกิจกรรมของ skin อลิสไปได้เลยนะครับบอกเลยนะครับว่าราคาโคตรถูกนะทุกคนนะก็สามารถตามไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมนะคลิปนี้นะครับมีกิจกรรมแจกคูปองฟรีๆด้วยนะครับจากทางร้าน Listman Shop ของเรานะครับบอกเลยนะครับว่าใครที่ได้รางวัลที่หนึ่งไปนะครับสามารถซื้อ skin อลิสได้ทันทีนะครับรวมถึงมีคูปองเหลือด้วยนะครับส่วนรางวัลที่สองเนี่ยก็อาจจะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดดวงดีก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับก็สามารถตามไปดูได้เลยนะครับมีกิจกรรมแจกคูปองฟรีๆทั้งหมดสามรางวัลเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะกิจกรรมที่จะมาอัปเดตวันนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการ collab กับ Sailor Moon เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าดีมากๆนะครับคล้ายๆเหมือน skin ของ Sword Art Online นั่นเองนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับมันจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับนี่นะครับผมนะเป็นการ login นะครับผมนะสะสมเจ็ดวันนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าวันแรกเนี่ยมันจะได้เป็นบัตรเช่า skin ของ Alice Sailor Moon นั่นเองนะครับผมนะที่ทุกคนน่าจะเอาไปลองเล่นกันแล้วแหละผมคิดว่าทุกคนน่าจะไปลองเล่นกันแล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมนะไอ้พวกตั๋วเนี่ยทุกคนนะมันค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมนะตั๋วคัมภีร์พิเศษสิบใบสิบใบสิบห้าใบสิบห้าใบแล้วก็ยี่สิบใบเนี่ยทุกคนนะบอกเลยนะครับว่าดีมากๆนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นเอออะไรสักอย่างนะครับอันนี้คือผมไม่มั่นใจนะว่ามันคืออะไรนะครับไม่รู้ว่าเป็นอีโมจิหรือว่าเอฟเฟกหรืออะไรสักอย่างนะครับครับแต่ว่าที่อยากจะมาอัปเดตนะครับก็คือนี่เลยนะครับเป็นคัมภีร์ตั๋วพิเศษนั่นเองนะครับไอ้คัมภีร์ตั๋วพิเศษเนี่ยทุกคนนะผมไม่รู้ว่ามันน่าจะมีการเก็บเพิ่มได้อีกนะครับจากการเล่นจากภารกิจต่างๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่มาเนาะก็คือจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการล็อกอินนะครับวันนั้นก็จะสามารถรับได้ตามนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยทุกคนมันสามารถเอามาสุ่มตรงนี้ได้นั่นเองนะครับวันนั้นสุ่มได้แบบฟรีๆเลยนะครับและของรางวัลตรงนี้นะครับไม่ใช่ของรางวัลที่แบบ ไม่ค่อยดีนะครับบอกเลยนะครับว่าของรางวัลเนี่ยแต่ละอย่างคือ rare มากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับที่ได้รับจากกิจกรรมเท่านั้นนะครับหรือจะเป็น recall effect warp นะครับผมนะที่ถาวรนะครับผมนะก็คือแบบ ไม่ต้องใส่ skin ก็มีเอฟเฟกต์วาร์ปของเซเลอร์มูนได้ทุกคนคือจะเท่ขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น รูปโปรไฟล์เหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นเอ่อกรอบโปรไฟล์นะครับของหน้ากากทักซิโดนะครับผมนะก็คือเท่มากๆเลยนะครับแต่ว่าที่จริงอยากให้มันขยับได้เหมือนเอ่อกิจกรรมเกี่ยวกับ Sword Art Online เนาะที่เป็นกรอบโปรไฟล์สีทองอ่ะที่มันจะขยับได้นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าเกิดอันนี้ขยับได้อะเท่เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีโมจิของหน้ากากทักซิโดด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์คิวนะครับผมแล้วก็มีอีโมจิของเอ่อ เซเลอร์มูนน้อยนะครับผมแล้วก็มีเอ่ออีโมจิของเซเลอร์มูนนะครับแล้วก็มีตาเชิญฮีโร่ถาวรนะครับมีทั้งหมดสามตัวนะครับจะเป็นเซตของเอ่อกิจกรรม collab หมดเลยนะครับก็คือมีเอเลนดอร์เตียวเซียนแล้วก็อาริสนั่นเองนะครับแล้วก็มีตาอัญเชิญไอเทมพิเศษนะครับซึ่งตาอัญเชิญไอเทมพิเศษตรงนี้ทุกคนนะมันสามารถเลือกอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับผมนะก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นนะครับผมนะน่าจะยกเว้นตาอัญเชิญฮีโร่เนาะที่ไม่ได้นะครับแต่พวกรูปโปรไฟล์เอฟเฟกต์วาร์ปกรอบโปรไฟล์อะไรเอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์คิวเนี่ยก็คือเลือกได้หมดเลยนะครับหนึ่งอย่างนะครับผมนะตรงนี้น่าจะสามารถมีโอกาสได้ซ้ำนั่นเองนะครับน่าจะมีการันตีด้วยนะครับว่าแบบเอ้ยสุ่มเท่าไหร่ถึงจะได้นะครับผมเดี๋ยวขอลองดูก่อนดีว่ามีหรือเปล่านะครับนี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนตาอัญเชิญพิเศษนะครับการันตีเมื่อเล่นครบยี่สิบครั้งนะครับจะได้ตาอัญเชิญพิเศษหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับก็คือสามารถเลือกได้เลยนะครับที่อยากจะให้เลือกนะครับผมเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกกรอบโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็พวกเอฟเฟกต์เนี่ยต่างๆเนี่ยทุกคนมันค่อนข้างสวยมากนะครับผมนะรูปโปรไฟล์ที่เกิดใครชื่นชอบก็สามารถเอาได้นะครับแต่กรอบโปรไฟล์เนี่ยอยากให้เลือกเป็นระดับแรกนะครับแล้วก็พวกเอฟเฟกต์คิวแล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปเนี่ยจะสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับคือแบบ rare ทุกคนต้องเลือกเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่เจมเขาแจกมานะครับในการเล่นครั้งนี้นะครับเขาบอกเนาะว่า ยี่สิบ ครั้งการันตีหนึ่งตาอัญเชิญนะครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่เราจะเลือกของที่เราไม่มีได้หนึ่งชิ้นนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะสุ่ม drop ของรางวัลอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ตัวนี้นะครับจะมี ยี่สิบ ครั้งคือเล่นได้หนึ่งครั้งนะครับอันนี้เล่นได้หนึ่งนะก็คือการันตีหนึ่งชิ้นการันตีสองชิ้นเจอตรงนี้ทุกคนจากกิจกรรมที่มี login เนี่ยทุกคนจะการันตีทั้งหมดสามชิ้นนะครับผมก็จะขาดอีกสิบนะก็จะสามารถเล่นได้สี่ครั้งนะครับแต่ก็ต้องมาดูนะว่าเออมันจะมีกิจกรรมรูปแบบอื่นมาอีกหรือเปล่านะครับให้เราได้เก็บตั๋วคัมภีร์เอาไปสุ่มอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วของรางวัลเนี่ยทุกคนต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้แบบมันจะการันตีของถาวรนะครับผมนะเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยเนาะมันเป็นรูปแบบสุ่มนะครับของรางวัลเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบเช่านะครับผมแล้วก็มีถาวรนั่นเองนะครับแบบเช่าก็จะมีด้วยนะครับอย่างเช่นเช่าสามวันเจ็ดวันอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้เหมือนจะโหลดไม่ได้นะทุกคนนะคือมันไม่ยอม refresh ไม่ยอมโหลดให้นะครับผมนะแต่ที่จริงมันอย่างที่บอกเนาะว่ามีแบบเช่าด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแบบสุ่มห้าครั้งเราจะได้ของการันตีที่แบบเออไม่ซ้ำกันเลยห้าครั้งนะครับผมนะมันก็จะมีเกลือด้วยอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็ตัวนี้นะครับสามารถมาเก็บมาเล่นกันได้นะครับบอกเลยว่าของรางวัลตรงนี้ rare ทุกชิ้นเลยนะครับผมนะถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงกิจกรรมเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสหรือจะไม่สามารถรับพวกของรางวัลตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเหมือนพวกกรอบโปรไฟล์หรือรูปโปรไฟล์ของเออ Sword Art Online ทุกคนตอนนี้ก็คือหาไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะโอเคกิจกรรมสายฟรีก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับผมนะเกี่ยวกับกิจกรรม X กับ Sailor Moon นะครับส่วน skin ของเอเลนดอร์นะครับผมนะก็เอามาเปิดขายนะครับของไทยเนาะอาจจะตีไปประมาณสักห้าเก้าเก้าไม่ก็หกเก้าเก้านะครับผมนะน่าจะอยู่ใน rate ประมาณนี้นะครับก็สำหรับ skin ของเอเลนดอร์นะครับจะมาในวันที่ห้านะครับก็เดี๋ยวจะเกิดเป็นกิจกรรมแบบไหนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคครับครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสุ่มแจกผู้โชคดีจากคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะที่ได้รางวัลฉลองครบรอบวันเกิดของผมไปนะครับตอนนี้ไลค์ก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นผู้โชคดีให้นะครับทั้งหมดสองรางวัลน้อยก็จะบอกว่าใครได้รางวัลที่หนึ่งบ้างแล้วก็ใครได้รางวัลรองนะครับก็คือจะเป็นสองคนนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ยินดีด้วยนะครับยังไงติดต่อผมมาได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะเติมคูปองเข้าไปให้นั่นเองนะครับ ส่วนใครนะครับผมนั้นที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกคูปองแจก skin ฟรีๆแบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับวันนั้นก็ยังไงกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกันด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.